วันนี้จะมาแนะนำการขายของแบบจับเสือมือเปล่า Pre-order และ Dropship กันค่ะ การขายสินค้าจีนแบบ Pre-order คืออะไรนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟัง Pre-order ก็คือการขายของโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสต็อกสินค้าค่ะ เป็นการที่นำรูปภาพหรือวิดีโอของสินค้าเนี่ยไปโพสต์ขายตามช่องทางต่างๆของเรา เมื่อมีออเดอร์ปุ๊บเราก็จะทำการสั่งซื้อแล้วก็ส่งตรงไปยังลูกค้า อันนี้คือ Pre-order ไม่ต้องลงทุนสต็อกสินค้านะคะ ก็คือมีรายได้แบบที่ไม่ต้องเหนื่อย ส่วนแตกต่างจาก Dropship ยังไงนะคะ ต่างกันอยู่ตรงที่ Pre-order เนี่ย เมื่อเวลาที่เราสั่งของจากจีนไปแล้วเนี่ย vcanbuy ทำการส่งให้กับผู้ขาย และผู้ขายเนี่ยก็จะทำการส่งให้กับลูกค้าอีกที แต่ Dropship เนี่ย flow เหมือนกันเลยค่ะ แต่ vcanbuy ทำการส่งสินค้าจากจีนตรงไปยังลูกค้าเลย วิธีการขายของแบบ Dropship นะคะ ลูกค้า vcanbuy ชอบใช้กันมากเลยค่ะ vcanbuy จะทำการสั่งสินค้าจากจีนแล้วส่งตรงไปให้ลูกค้าเลย โดยที่ไม่ต้องผ่านผู้ขาย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะทำให้ประหยัดค่าขนส่งในไทยได้ค่อนข้างมากเลยค่ะ ลองคิดดูว่าถ้าเกิดว่า vcanbuy ส่งตรงไปยังผู้ขายก่อน ผู้ขายก็ต้องจัดเตรียมพื้นที่ในการสต็อก จัดเตรียมพื้นที่ในการ packing มานั่งมีภาระตรงนี้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิด vcanbuy จัดส่งตรงไปยังลูกค้า ก็ทำให้ผู้ขายเนี่ยตัดภาระตรงนี้ไปได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากจะขายของแบบ Dropship กับ vcanbuy นะคะ ง่ายมากเลยในตอนขั้นตอนการเปิดออเดอร์นะคะ เราใส่ที่อยู่ของลูกค้าของเราไปเลยค่ะ แล้ว vcanbuy จะทำการส่งตรงไปยังลูกค้าเลย ยกตัวอย่างการขายของออนไลน์แบบ Pre-order Dropship ให้ฟังนะคะ เช่นสมมุติเราเปิดร้านขายของในแอปส้ม แอปน้ำเงิน หรือว่าใน ไอ จี หรือว่าในแพลตฟอร์มช่องทางขายต่างๆนะคะ วิธีการง่ายๆก็คืออันดับแรกเลือกสินค้าที่จะขายจากเว็บจีนก่อนค่ะ เสร็จแล้วนำลิงก์สินค้านั้นมาวางสั่งซื้อที่ vcanbuy เพื่อทดลองเปิดออเดอร์ดู แนะนำว่าถ้าเป็นเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าเนี่ย สามารถเปิดออเดอร์แบบเหมาจ่ายรอบเดียว แล้วเราก็จะทราบจำนวนเงินทั้งหมดมาหารเฉลี่ยต่อราคาสินค้า เราก็จะรู้เลยว่าราคาสินค้าชิ้นนี้ต้นทุนเท่าไหร่ เราสามารถที่จะบวกกำไร mark up ราคาจากตรงนี้ได้เพื่อที่จะไปตั้งราคาขาย ทีนี้พอเราได้สินค้าที่จะขายแล้ว มีราคาที่จะขายแล้ว เราก็ทำการเซฟรูปหรือวิดีโอจากเว็บจีนได้เลยค่ะ แล้วก็ไปโพสต์ขายในช่องทางต่างๆของเราใช่ไหมคะ จากนั้นพอมีออเดอร์มาปุ๊บเนี่ย เราก็ทำการสั่งซื้อผ่าน vcanbuy vcanbuy ก็จะไปทำการสั่งซื้อกับร้านค้าจีน ทีนี้ถ้าเป็น Pre-order อย่างที่บอกก็จะแตกต่างจาก Dropship คือถ้า Pre-order vcanbuy ก็จะส่งให้กับผู้ขาย และผู้ขายก็ packing ส่งให้ลูกค้า แต่ถ้าเป็น Dropship vcanbuy ก็ส่งตรงไปยังลูกค้าเลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะคะว่าการขายของแบบ Pre-order หรือว่า Dropship เนี่ย เราจะเอารูปภาพหรือวิดีโอสินค้ามาจากไหน อ่า อันดับแรกนะคะ ก็เข้าเว็บไซต์ หนึ่งหกแปดแปด ก่อนเลยค่ะ แน่นอนว่าถ้าจะขายของต้องเป็นเว็บไซต์ หนึ่งหกแปดแปด นะคะ เพราะว่าเป็นเว็บค้าส่งค่ะ เดี๋ยวเราจะหาของจากเว็บ หนึ่งหกแปดแปด กัน พอเข้ามาที่หน้าเว็บ หนึ่งหกแปดแปด แล้วเจอภาษาจีนก็ไม่ต้องตกใจนะคะ สามารถคลิกขวาและแปลเป็นไทยได้ ตอนนี้หน้าจอก็จะแปลเป็นไทยแล้ว ทีนี้เดี๋ยวกิ๊บจะหาของ กิ๊บจะขายที่นอนหมา อ่า ไปดูว่าหายังไง เปิดมาอีกแท็บหนึ่งนะคะ พิมพ์ Google Translate นะคะ ไทยแปลเป็นจีนตัวย่อ กิ๊บพิมพ์ว่าที่นอนหมา ที่นอนหมานะคะ แล้วกิ๊บก็ Copy ภาษาจีนไปวางในเว็บ หนึ่งหกแปดแปด ค่ะ ค้นหานะคะ อ่า มาแล้วก็จะเห็นว่าที่นอนหมาเยอะมากนะคะ เดี๋ยวแปลเป็นไทยก่อนค่ะ สามารถแปลเป็นไทยได้ตลอดเลยนะคะ อ่า อันนี้ก็จะมีราคาที่แตกต่างกัน สมมุติว่าจะเอาอันนี้ตรงเนี้ยค่ะ ก็กดเข้าไปด้านในที่หน้าตัวสินค้าได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ จะเห็นว่าด้านในมันจะมีวิดีโอให้ดูนะ เห็นไหมวิดีโอน้องหมาเดินเข้าไปน่ารักมาก เราบอกว่าเราจะเอาวิดีโอตัวนี้แหละ ไปเป็นตัวโปรโมท สามารถที่จะคลิกขวาบันทึกวิดีโอนะคะ ได้เลย เดี๋ยวเราสักครู่อ่า เราก็บันทึกไว้ในไฟล์รูปภาพของเรา กดเซฟเลยค่ะ อ่า อันนี้ก็คือจะทำการดาวน์โหลดวิดีโอมาไว้ในไฟล์เรานะคะ สมมุติเราบอกว่า เออ อยากได้รูปภาพด้วยอ่ะ อ่า เลื่อนลงมาด้านล่างเลยค่ะ ด้านล่างก็จะมีรูปภาพค่อนข้างเยอะเลย เดี๋ยวเราลองเลือกดูนะคะ ว่าเอารูปที่เรา ที่เราจะต้องการว่าเราจะเอารูปไหน อ่า สมมุติบอกว่าเจอรูปนี้แล้ว คลิกขวาเหมือนเดิมเลยค่ะ นะคะ แล้วก็เซฟเก็บไว้ในอัลบั้มของเรา อ่า เซฟ เซฟไปได้หลายๆรูปเลยนะคะ จะเห็นว่าในการที่เราจะเลือกสินค้าในเว็บจีนน่ะ มันจะมีพวกไซส์ พวกแบบลักษณะของสินค้าบอก ทีนี้เนี่ยมันเป็นภาษาจีนใช่ไหม แล้วถ้ามันเป็นรูปภาพอะ แล้วเราไม่สามารถแปลได้อะ มีวิธีนะคะ เดี๋ยวบอกให้ว่าทำยังไง อ่ะ มุด เดี๋ยวเราต้องหารูปภาพเพิ่มเติมไปก่อน อ่ะ เอาอีกสักรูปนึง แต่จริงๆทุกคนก็คือเซฟรูปกับวิดีโอเก็บไว้ได้เยอะๆเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องเอาตัวนี้ไปโพสต์ขาย อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวจะพาไปดูว่า เออ แล้วอย่างอันเนี้ยมันเป็นภาษาจีน แปลไม่ออกจะทำยังไง เปิด Google แปลภาษาเลยค่ะ เสร็จแล้วเรากดไปตรงคำว่ารูปภาพ เพื่อที่จะ insert รูปภาพเมื่อกี้ที่เราหามา อ่า นี่นะคะ ตัวนี้ Open เลยค่ะ มันจะทำการแปลให้เราค่ะ อ่า สักครู่นะคะ อ่า แปลแล้ว เห็นไหมคะ เรารู้แล้วว่าที่นอนหมาอันเนี้ย ถ้าเกิดว่าเป็นขนาดเล็ก สี่สิบหกคูณสี่สิบคูณสามสิบสอง ถ้าเป็นขนาดใหญ่ก็คือไซส์เท่านี้ นั่นแปลว่าภาษาจีนที่เราเห็นนะมันคือไซส์อะไรแบบนี้ค่ะ เนี่ยแหละก็คือจะเป็นเทคนิค เป็น trick ง่ายๆนะคะ ในการที่ทำให้เราหารูปสินค้าไปโพสต์ขายได้ค่ะ ได้ทั้งรูปทั้งวิดีโอจากเว็บไซต์ หนึ่งหกแปดแปด ทำให้เราเนี่ยเอาภาพ เอาวิดีโอ และ detail สินค้าไปโพสต์ขายตามช่องทางออนไลน์ต่างๆได้ค่ะ อีกวิธีหนึ่งนะคะในการที่จะค้นหารูปภาพแล้วก็วิดีโอในมือถือผ่านแอปเถาเป่านะคะ ไปดูกันว่าทำยังไงนะคะ อันดับแรกเข้าไปที่แอปเถาเป่ากันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาแอปเถาเป่านะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็สามารถเลือกสินค้าจากตรงนี้ได้เลย หรือถ้ายังไม่ถูกใจอยากจะค้นหาด้วยตัวเองนะคะ กิฟแนะนำให้เข้าไปที่ Google Translate ค่ะ แล้วก็พิมพ์คำค้นหาเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวกิฟจะพิมพ์คำว่ากระเป๋าแฟชั่นนะคะ พอเราพิมพ์เสร็จแล้วเนี่ย แปลจากไทยเป็นจีนตัวย่อ Copy Keyword กลับมาวางที่แอปเถาเป่าค่ะ ทำให้ดูเลยค่ะว่าง่ายมาก อ่า วางลงไป กดค้นหา มาแล้ว กระเป๋าแฟชั่นมีให้เลือกเพียบเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เยอะมาก สมมุติว่าเอาใบนี้กดไปที่ตัวสินค้าเลยค่ะ อ่า เห็นไหม จะมีรูป มีวิดีโอ เดี๋ยวลองเล่นวิดีโอดูนะคะ เนี่ยค่ะ วิดีโอเขาจะมีเสียงด้วยนะ แต่ว่าในการที่จะ Copy วิดีโอเนี่ย แนะนำให้ทุกคนอัดหน้าจอไว้ คืออัดหน้าจอโทรศัพท์ไว้ แล้วก็เล่นวิดีโอไปจนจบ อันนี้ค่ะ แล้วก็พอเสร็จแล้วก็ไป crop เอาเฉพาะส่วนที่จะใช้ อันนี้ก็คือจะได้วิดีโอในการที่จะไปใช้โพสต์ แต่ถ้าเป็นรูปเนี่ย สามารถ Copy ดาวน์โหลดจากตรงนี้ได้เลย เช่นแบบนี้นะคะ กดค้างไว้ที่รูปนะคะ อ่า แล้วก็กดปุ่มดาวน์โหลด ก็คือจะดาวน์โหลดลงแกลเลอรี่เลย เนี่ยค่ะ เซฟเก็บไว้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ วิธีนี้ก็จะช่วยให้เราเนี่ยมีรูป มีวิดีโอจากแอปเถาเป่าในการที่จะไปขายของแล้ว ในการที่จะไปขายบนแอปฟ้า แอปน้ำเงิน แอปส้มนะคะ ง่ายมากๆเลย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการขายของแบบ Pre-order แล้วก็ Dropship ผ่าน vCanBuy ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ไม่ต้องลงทุนสต็อกสินค้า แต่ว่าสามารถสร้างรายได้ได้ง่าย ๆนะคะ และใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ ก็ลองเอาไปทำตามกันได้เลยค่ะ ใครที่มีคำถามนะคะ ก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยค่ะ ไว้คลิปหน้ากิฟจะมาตอบนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ